ก็เราสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พวกผมแบกลิซิเดียนเคยนะ และเราก็อยู่กันในเกม Of Thrones Winter is Coming นั่นเองครับ ซึ่งเป็นเกมที่แย่งชิงบัลลังก์กันนั่นแหละ รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะสร้างมาจากซีรีส์หนังเรื่องดังใช่ไหม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่เคยดูครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมาผ่านทาง X7GAME นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะมาลองเล่นดูช่วงนี้มันก็ใกล้ปิดเทอมแล้วก็สามารถไปโหลดมาได้ครับ ซึ่งมีภาษาไทยโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้ตัวแปลภาษาของ X7GAME เลยโอเค ขออนุญาตข้าม cutscene ครับ ทีนี้แหละนะครับผมก็จะมีให้ปรับสมดุลปัจจุบันใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็คือกราฟิกนะ ซึ่งแล้วแต่ท่านผู้ชม เครื่องของใครแรงก็สมบูรณ์แบบไปเลย ส่วนใครที่กากเนี่ยก็ลื่นไหลนะครับผม ค่อยไปปรับทีหลังก็ได้ แล้วก็เลือกเลือกดูก่อน ถ้ามันไม่ลื่นเนี่ยก็ค่อยเปลี่ยนทีหลัง โอเค และทีนี้นะครับผมก็จะเป็นการเลือกตระกูล ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นตระกูลสตาร์ค รู้สึกว่าน่าจะเป็นอ่าอะไรนะ เนื้อเรื่องหลักเลยใช่ไหมอ่า หลายๆคนคงจะไปเลือกตัวนั้นใช่ปะนี่กดเข้าไปหนึ่งทีนี่โคตรเท่นะครับผม แต่ว่าไม่เอานะ เราต้องแบบผู้หญิงสิ มันต้องมีนมมีนมโอ้ทำไมมันแก่แท้ นี่เราต้องไปกับเจ๊นะครับผมเอ่อเจ๊ชวนเข้าตระกูลเราต้องไป เอ้ยมีมีคนนี้ด้วย แต่ว่าอืมชุดเกราะมันบังนะ ขอข้ามแล้วกัน <laughs> โอเคนะครับผมก็จะมีผู้หญิงอยู่ประมาณสองใช่ไหมบาทาเรียน เอ้ย บาทาเทียนใช่ปะบาราเทียน เออ อะไรเนี่ย แลนนิสเตอร์นะครับผมเราไปนี้ดีกว่าก็จะเป็นสายธนูด้วยดังนั้นเราก็กดยืนยันไปเลยนะครับผมโอเคค่อนข้างลื่นไหลนะ จากนั้นก็จะเป็นการตัด cutscene เข้ามาในเมืองซึ่งเราไม่รับชมกันอยู่แล้วครับ จะเล่นเกมนะครับผมไม่ได้มาดูเนื้อเรื่อง <laughs> เป็นภาษาไทยนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นไม่เป็นนะเออเรื่องระบบเนี่ยเขาก็สอนได้ดีอยู่อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการสร้างฐานกันดีกว่านะครับผมปึ๊บแบบนี้แล้วก็เอาฟาร์มมาปึ๊บมีโรงตัดไม้ด้วยเดี๋ยวเขาสร้างทีหลังนี่ ลื่นไหลลื่นไหลแล้วก็แนะนำไปทำอะไร บุกเบิกคันนาแล้วก็จะได้รับตัวละครใช่ไหมอันนี้ได้รับไหมได้รับเศษนะครับผมถ้าตัวละครมันจะเป็น cutscene นี่ แล้วก็สร้างค่ายทหารครับเพื่อเอาไว้ผลิตไปโจมตีเมืองอ่ะนี่นะครับผมเวลาสร้างเมืองเนี่ยคือจะมี cutscene ขึ้นมาด้วยนะหนุนยังมีอีกเยอะเลยที่เรายังไม่ได้สร้างก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะใครที่ชอบอ่าเกมแนวต่อสู้แบบนี้นะครับผมแย่งชิงบัลลังก์กัน แล้วก็อ่าเป็นสายจัดสร้างเมืองก็จัดมาเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปแล้วนะ แล้วก็กดสร้างไปเลยนี่อาเจ๊อยู่ไหนอ่ะทหารทำไมโอ้โหทหารมันมีแต่แบบมีแต่กระดออ่ะไม่ชอบเลยอ่ะไม่มีหนุ่มนมเลยหรือไง แล้วก็น่าจะเป็นการให้ไปฝึกซ้อม อันนี้ไต่หอหรือว่าไปปล้นชิงใครวะเนี่ยก็จะมีทดสอบพลทหารราบทดสอบเฉยๆเหรออ๋อแล้วก็ได้เหรียญด้วยนะครับผมยังไม่รู้นะว่าเหรียญเอาไปทำอะไรเดี๋ยวเราต้องลองเล่นกันก่อน นี่เอ้ยนี่ไงอาเจที่เราเลือกมานี่อ่า damage เท่าไหร่สองร้อยหกสิบหกนะครับผมถือว่าใช้ได้ดีนะจังหวะนี้ก็ต่อสู้เลยฮึบแล้วก็เฮ้ยทำไมเอาทหารไปทำไมวะเนี่ยอ๋อเป็นเป็นผู้นำประมาณนี้แล้วก็มีทหารด้วยโอเคตั้งค่าครีมเสร็จแล้วก็กดปิดอ่าแล้วก็ชิงชัยไปปึ๊บ เราก็จะไปปล้นครับเปิดมาด้วยอ่าใครเนี่ยทหารกิกกี้ของเรานะฮะแล้วก็สามารถเร่งความเร็วได้ใช่ไหมนี่มีเร่งจอห์นสโนว์นะครับผมเราก็ไปจัดการนะไอ้ไอ้นี่มันตัวร้ายนะครับผมในเกมเราต้องจัดการมันเออนั่นแหละชนะไปนะปรับคูณสาม <laughs> ดูน่าดีใจทหารดิเดี๋ยวปรับลงอ๋อเราต้องกดใช่ไหมโอเคนะอันนี้ก็ไปต่อสู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมน่าจะเป็นการไต่หอแหละตรงนี้ถ้ายึดเมืองมันจะอีกแบบหนึ่งและต่อไปครับผมก็จะมีการเตรียมพร้อมรบอันนี้คืออะไรอ่ะสร้างอะไรวะค่ายพลธนูแล้วก็ขั้นตอนถัดไปเนี่ยอ่าก็มีอาเจมาแนะนำเรานะแต่มันมันใช่อาเจที่ยืนโปรโมทไหมเนี่ย อ่าแล้วทีนี้นะครับผมก็จะมีการชนะทางกันเนาะอันนี้รูปดาบไขว้เนี่ยก็จะชนะตัวโล่ตัวโล่ก็จะชนะทหารม้าทหารม้าก็วนอยู่อย่างนี้นะครับผมส่วนธนูเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางซึ่งก็ไม่แน่ใจนะว่ามันมันมีอะไรเดี๋ยวเรากดดูได้ไหมอ๋อกดดูไม่ได้นะครับผมกดดูไม่ได้ด้วย <laughs> พลธนูอยู่ตรงกลางนี่มันคืออะไรอ่ะอ่ารู้สึกว่าน่าจะน่าจะยืนด้านหลังใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าโดนล้วงก็คือจบอืมประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่าพวกนี้เนี่ยทหารดาบไขว้ไปสู้กับโล่เนี่ยจะชนะนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าทหารม้าไปเจอโล่นี่ก็โล่ก็จะชนะประมาณนั้นนะครับผมส่วนธนูเนี่ยน่าจะอยู่ด้านหลังโอเคฝึกฝนสำเร็จไปจังหวะนี้แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยน้องเมื่อกี้อื้อหือแจมแจมเลยนี่ได้มาด้วยนะครับผมก็ได้มาแล้วเป็นระดับ เอส อาร์ แน่เลยเพราะว่าเป็นสีม่วงนะอ่าใช้ได้นะครับผมถึงจะกระดานไปหน่อยก็ใช้ได้ใช้ได้โอเค อืมฝรั่งนี่ไม่ได้น้ำแจ่มทั้งนั้นเลยอ่าแล้วก็ทดสอบพลธนูครับผมอันนี้น่าจะต้องไปต่อสู้อีกแล้วกดเข้าไปที่ช่องใส่ตัวละครจากนั้นก็ปุ๊บแล้วก็เอาเฮ้ยเอานี้ได้ไหมอ่ะ ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับผมเราต้องแบบใช้ทหารเจ้อ่าอันนี้ต่อสู้เลยเหรอไม่ใส่พลธนูอ๋อกดกดครั้งเดียวได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปเลื่อนให้เมื่อยมือเอาล่ะแล้วก็ไปท้าชิงชัยครับผม อ่าจริงๆเรา skip ได้เลยนะถ้าเกิดว่าใครไม่อยากดูแบบ cutscene แบบนี้อ๋อนี่ไงทหารม้าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนมันมันจะเป็นยังไงเอ่ย เฮ้ยสู้ดิไอ้หนุ่มโอ้โหยิงเข้าหัวโบ๊ะอือสลับกันยิงเอาตายเอาตายง่ายเกิน <laughs> อ่ะแล้วก็ชนะแล้วเหรอโอเคชนะแล้วอ๋อทหารม้าก็จะยืนหลังเอ้ยแล้วทำไมธนูมันยืนหน้าวะเออช่างหัวมันเนอะ <laughs> เอาเล่นๆไปเดี๋ยวก็เข้าใจเองแหละเนาะไม่มีเกมอะไรที่เราแบบเล่นจนแบบ สามสี่วันไม่เข้าใจหรอก <laughs> อ่าเราต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวก็เข้าใจเฮ้ยลุงไม่เอาเออนี่แหละนี่แหละใช้ได้ใช้ได้ อ่าคนฝึกสอนเรามันต้องเป็นเจ้ดิตระกูลเรามันต้องมีแต่ผู้หญิงเออ <laughs> โอเคได้เศษชิ้นส่วนมาด้วยนะครับผมน่าจะเป็นการอัพดาวเนาะอ่ะแล้วก็กดปิดไปครับจังหวะนี้ให้สร้างป้อมอะไรของมันอีกเนี่ยแล้วก็มีคลังนะครับผมคือพื้นที่การรักษาความปลอดภัยอ๋อโอเคโอเค อ่ะแล้วก็กดตรงนี้ปึ๊บเข้าไปโอเคได้เศษตัวนี้มาแต่ว่าตัวละครยังไม่ได้เลยหรือว่าเราได้หรอวะ น่าจะได้ตั้งแต่ต้นเกมแล้วดิอ่าแล้วก็ติดตั้งไปครับผมนี่โล่คืออะไรเอ่ยเราก็ไม่เข้าใจครับอ่าเร่งความเร็วอ้าววิใช่ไหมแสดงแล้วอ๋อน่าจะเป็นยศใช่ไหมโอเคก็จะมีภารกิจให้ทำถ้าเกิดว่าเราอยากจะปลดล็อกนี่อย่างเช่นอ่าก่อสร้างเต็นท์นะครับผมอ่าง่ายๆง่ายๆไปก็มากดนะครับผมอันนี้เขาให้สร้างเต็นท์ทหารก็กดก่อสร้างไปเลยเลยปึ๊บตรงนี้ไม่มี cutscene นะจะมี cutscene แค่เฉพาะในเมืองโอเคแล้วก็เดินเนื้อเรื่องหลักครับผมปึ๊บอ่ะสร้างทหารไปเลยปึ๊บ แล้วก็ อาเจนี่นะครับผมแนะนำให้สร้างก็สร้างตัวนี้ไปเลยแล้วก็ทหารนะครับผมก็ฝึกไปเลยประมาณห้านาทีเราจะเร่งความเร็วก็ได้แต่ผมแนะนำว่า <laughs> อย่าเลยนะครับผมเดี๋ยวมันเสียทรัพยากรตรงนี้คืออะไรอ่ะให้ไปทำอะไรเอ่ยภารกิจย่อยพริบตาแห่งขั้วแดนอ๋ออันนี้น่าจะเป็นอ๋อเดินเดินโจมตีนะครับผมโอเคเอาเลยครับผมจังหวะนี้ขี่ม้าควบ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 อะไรของมันเนี่ย <laughs> ข้ามดีกว่า เฮ้ยแล้วน้องคนนั้นน่ะทำไมมันน่ารักขนาดนี้ น่ารักเกินอันนี้เราต้องไปทำอะไรค้นหาค่ายทัพอ่ากดเข้าไปหนึ่งทีใช่ไหมแล้วกดต่อสู้อ๋อตีตีฐานเหรอแล้วก็ตรงนี้ไม่เอาได้ไหมพลธนูโอ้บังคับด้วยประเด็นอะไรครับเนี่ย นะครับผมมันอยู่ในช่วงฝึกสอนนะแล้วก็ออกศึกครับและจังหวะนี้เราไปปล้นระดมมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ชัยชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดินกลับฐานใช่ไหมจังหวะนี้เราทำอะไรต่อคุณท่านคุณได้ทำลายแก๊งโจรนี้อ๋อเป็นแก๊งโจรอ๋อแบบนี้นี่เองเรียกเราว่านายท่านแบบนี้ต้องมาปรนนิบัติปะเนี่ย ในสมองคิดอะไรอยู่เนี่ยอ่าแล้วก็ได้เศษชิ้นส่วนมาอีกมันใช้กี่อันเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเปิดกาชามีระบบกาชาใช่ไหมน่าจะมีแหละนะครับผมโอเคแล้วก็กดสร้างฟรีไปเลยตรงนี้มันคือฐานอะไรหนอไม่ได้อ่านด้วยกดไปเลยแล้วก็ตรงนี้คืออะไรเอ่ยให้พัฒนาใช่ไหมอ๋อมีการพัฒนาเพิ่มเลเวลเสียดายรูปแบบไม่เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนเนี่ยมันน่าจะจึ้งกว่านี้อีก <laughs> แล้วก็มีภารกิจนะถ้าเกิดว่าเราอยากจะพัฒนาต่อก็คือเราต้องสร้างปราสาทเลเวลสามเออก็ เพลินๆนะครับผมใครที่ชอบแนวสร้างฐานไม่ชอบแบบเกมแนว turn-based อะไรเงี้ยเออก็มาจัดกันนี้กันได้รู้สึกว่าคลายเครียดดีนะครับผมสร้างฐานไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็ได้ยศใหม่แล้วนะครับผมต่อไปเราจะไปดูกันที่ตรงนี้ก็คือสร้างปราสาทถึงเลเวลสี่ปราสาทมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> แล้วก็อะไรเนี่ยฝึกทหารม้าใช่ไหมอ่า อ่ะอ๋อจริงๆมันมีอันนี้เอาอันนี้ออกก่อนเออนี่มีตรงนี้ด้วยปึ๊บเข้าไปกดเข้าไปหนึ่งทีนี่แล้วก็กดสร้างได้เลยอันนี้ปราสาทเราสร้างได้เลยเหรอ อ่าฮะแล้วเรากดสร้างได้ทันทีไหมอ๋อปราสาทเลเวลสี่แล้วมันสร้างง่ายจังวะ อ๋อแล้วก็คลังเนี่ยเราต้องไปทำเป็นเลเวลสี่นะครับผมแล้วก็กำแพงเมืองเลเวลสี่ก่อนถึงจะอัพปราสาทต่อได้โอเคเอาจริงๆเล่นเพลินนะมันแบบเล่นเกมอื่นมาเยอะแล้วพอเล่นแบบเกมใหม่ๆบ้างมันก็เพลินไปอีกแบบอะ โอเคแล้วก็จะมีอะไรอีกเอ่ยเราเราต้องทำยศใช่ไหมแล้วยศมันอยู่ไหนเนี่ยยศอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะอ่าแล้วก็ไปฝึกทหารม้าปุ๊บอ๋ออันนี้ต้องสร้างเอาก่อนปุ๊บเอ้าปราสาทเลเวลห้า ไม่ได้นะครับผมเราก็ต้องไปที่ปราสาทจากนั้นเราก็ต้องสร้างอ่าคลังเลเวลสี่กำแพงเมืองเลเวลสี่อ่าแล้วก็วนอยู่แบบเนี้ย อันไหนสร้างได้เราก็จะสร้างครับอันไหนสร้างไม่ได้เราก็ปล่อยผ่านโอเคตอนนี้เราได้คลังเลเวลสี่แล้วนะครับผมกลับไปที่ปราสาทหน่อยได้ไหมปราสาทอยู่ไหนอะปราสาทเลเวลสี่นะครับผมแล้วก็ กดพัฒนาไปยังขาดกำแพงเมืองอยู่ปึ๊บ โอเคกำแพงเมืองก็อัพไปเลยครับผมปรับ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  โอเค เสร็จเรียบร้อยนะจังหวะนี้ และเราก็อ่าได้ปราสาทแล้วมั้ง ไม่ดิมันมันก็ผ่านภารกิจตรงนี้ใช่ไหมปราสาทเลเวลห้า <laughs> ยังนะครับผมโอเค อัพไปเลยครับเฮ้ยกดผิดมันต้องโอ้โหไปใช้เหรียญไอ้บ้า <laughs> มันต้องกดซ้ายสิเออแล้วไปกดอะไรขวาวะเนี่ยเอ้ยนะทีนี้ก็สร้างกำแพงสร้างนู่นสร้างนี่อ่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปทีละขั้นตอนนะเราก็มาสร้างไอ้โรงฝึกทหารม้าก่อนนี่อะไรอ่ะสนามนะครับผมปลดล็อกโอเค แต่ก่อนอื่นก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาอันนี้ก่อนนี่เราต้องมาเปลี่ยนยศครับแล้วก็สร้างไปตรงนี้เรียบร้อยได้ก็ได้ลงฝึกทหารม้าแล้วทหารม้าหรือทหารอะไรวะมันทำไมมันหน้าตาเหมือนกันเลย <laughs> โอเคจะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่าตอนนี้มีพลังรบอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน แล้วนะสำหรับเรา แล้วก็มีของนะครับผมสามารถดูได้ข้าวเรามี สี่หมื่น นะครับผมขาดอะไรแล้วก็ไปหานั่งปงนั่งปลูกนั่งปล้นนะครับผมอ่ะแล้วก็ตรงนี้มันกิน stamina ไหมเวลาเราไปบุกค่ายโจรอ่ะอันนี้ค่ายโจรใช่ไหมเราอยู่ไหนอ่ะอ๋อเราอยู่นี่ใช่ไหมมันค่ายใครวะเนี่ยค่ายโจรหรือค่ายใครวะเนี่ยอ่ะอันนี้ค่ายเราใช่ไหมไม่รู้ละเรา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 ยังไงดีอ๋อมันใช้เหรียญตัวนี้เราก็ต่อสู้ได้เลยไหมน่าจะได้นะครับผมโอเคแล้วก็ออกศึกไปปึ๊บลืมดูพลังด้วยนะครับผมพลังพอไหม <laughs> โอเคเสร็จแล้วก็ไปปล้นเราได้อะไรบ้าง ไหนดูดิ ฮึบฮึบฮึบโอเคได้ชุดกงชุดเกราะอ่านะครับผมประมาณนี้นะสำหรับเกมเอ่อแย่งชิงบัลลังก์ยึดฐานนะครับผมสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากมาเล่นเพลินๆนะครับผมก็สามารถมาดาวน์โหลดได้อ่ะทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูกิจกรรมอื่นๆก่อนอันนี้ผู้เล่นใหม่ใช่ไหมเติมเลยนะครับผมมูลค่าเติมเลยคือเติมกี่บาทเนี่ย <laughs> น่าจะเติมครั้งแรกใช่ไหมกิจกรรมตรงนี้โอเคมีอะไรบ้างอันนี้มีหมุนนะครับผมเอาหมุนฟรีปึ๊บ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 โอเคได้อะไรเนี่ยไม่รู้ยังไม่รู้จักกิจกรรมนี้มีสมบัตินะครับผมหมุนฟรีแล้วหมุนไปสิเออนั่นแหละแล้วก็ได้อะไรมาก็ไม่รู้เศษชิ้นส่วนนี้ก็คือไร้ค่าไม่ได้ใช้อ่ะตรงนี้มีอะไรอีกอันนี้ก็มีเหรียญม่วงนะครับผมซึ่งเรายังไม่มีกิจกรรมเติมเงินต่อเนื่องก็มีนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรเนี่ยคูปองแลกวิหารนรกทองเจ็ดวันโอเคนะครับผมสิทธิพิเศษประจำวันไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเกลือ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวมันไม่มีจริงหรอแบบสุ่มกาชาอะไรเงี้ยไม่มีหรอน่าจะไม่มีเนาะนะครับผมถ้าเกิดว่าจะสุ่มก็สุ่มกงล้ออะไรแบบเนี้ย หรือไม่ก็อาจจะหาได้ฟรีก็ได้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าอ่ามันเป็นรูปแบบยังไงนะครับผมเกี่ยวกับทางด้านของอ่าการได้ทหารอะไรอย่างงี้นะครับผมใครอยากเล่นเนี่ยก็มาศึกษาต่อกันได้เพราะว่ามันเป็นรูปแบบภาษาไทยอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็จะมาแนะนำคร่าวๆว่ารูปแบบเกมเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนก็คือสร้างฐานสร้างเมืองประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วก็เอาไปออกรบสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม
เพราะมึงก็ ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง ยัง still you're on my way fuck you bitch ว่าทีฟอกูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง